อ่อมปลาดุกจ้า หอมๆ ด้วยค่ะ นี่ปลานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้รีบทำจ้ะ ฝนตก ก็เลยทำให้มันเสร็จไปนะคะ พอดีมันจะ 4 โมงแล้วค่ะ วันนี้ใส่บวบจ้า ปลาดุกเด้อค่ะ ปลาดุก ใส่ใบแมงลักจ้า ไม่มีชะอมใส่เนาะ น่าจะมีชะอมใส่หอมๆ จ้ะ ผักชะอมนะ ไม่ใส่พริกจ้า ช่วงนี้มันกระเพาะไม่ค่อยดีจ้ะ ถ้ากินเผ็ดๆ ก็มันร้อนอก แน่นคอ เป็นกรดไหลย้อนจ้ะ ก็เลยไม่กินพริกค่ะ ใส่ข้าวคั่วก็มันสีขาวๆ แต่ก็อร่อยนะ แกงแบบธรรมชาติจ้า ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ